ตกลงจะจ่ายเมื่อไหร่ นี่มันเดือนกว่าแล้วนะ อย่าหาว่าใจร้ายนะ ใจดีมาหลายครั้งแล้ว
ผมขอผัดอีกสักหน่อยเถอะครับ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องใช้เงินเหมือนกันคุณเข้าใจไหมเนี่ย ไม่มีเงินจ่ายฉันคุณก็ย้ายกลับบ้านนอกไป เข้าใจไหมเนี่ย
ชีวิต มันไม่ได้สวยงามทุกวัน ส่วนใหญ่ มักจะผิดหวังด้วยซ้ำ พ่อเคยบอกแบบนั้น
ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว
ตั้งใจเรียน เป็นคำที่พ่อพูดบ่อย
เลขอะไรลูก
102 คูณ 4
102 คูณ 4
เพราะความรู้ จะช่วยให้ผมไม่ลำบากเหมือนพ่อ จริงๆแล้ว เราไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยนะ เพราะพ่อทำงานเกือบทุกวัน และบ่อยครั้ง ที่พ่อกลับมาตอนเช้า สอบวันสุดท้ายของผมแล้ว วันที่รอคอยกำลังจะมาถึง วันที่พ่อจะต้องภูมิใจ ถึงแม้เราจะแตกต่างจากคนอื่นๆ ไม่ได้มีชีวิตที่สวยงามเท่าไหร่นัก แต่ความเป็นพ่อ พ่อไม่ได้มีน้อยกว่าใครเลย
จะจอดแล้วเนี่ย
โทษทีนะครับ ตรงนี้จอดไม่ได้จริงๆครับ
จะรีบไปสอบด้วย
รถจอดด้านโน้นเลยครับ
โถ่ย
พ่อ
โอ้ยยามเลย กระจอก
ไม่เป็นไรลูก
พ่อ ผมทำได้แล้ว
บางครั้งวันที่สวยงาม อาจจะไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ วันที่สวยงามที่สุดของผม คือวันที่สวยงามที่สุดของพ่อเช่นกัน
ร่วมสร้างสรรค์วันที่สวยงามกับ ICC.